เกิดดราม่าอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับนักแสดงหนุ่มอย่างโป๊ปธนวรรธน์ได้ ดี เอ็ม ทักหาสาวที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ซึ่งพฤติกรรมยังทำแบบนี้อีกหรือ สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมรายละเอียดในคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ทำเอาหลายๆคนอาจจะไม่เคยคาดคิดว่าหนุ่มโป๊ปธนวรรธน์พระเอกหนุ่มที่มาแรงในละครเรื่องบุพเพสันนิวาสด้วยความที่เขาหล่อและโสดนั่นเอง ซึ่งก็เคยมีแอบทักหลังไมค์ไปหาคนนั้นคนโน้นอยู่บ่อยๆ และล่าสุดก็กลายเป็นประเด็นดราม่าอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม เมื่อมีสาวคนหนึ่งได้เปิดเผยว่าโป๊ปธนวรรธน์ทักหาตัวเองหลังไมค์ทั้งที่เธอยังไม่บรรลุนิติภาวะ โดยสาวคนนี้ก็ได้เอาภาพแชท ดี เอ็ม ที่หนุ่มโป๊ปทักหาตัวเอง เป็นภาพที่โป๊ปส่งอีโมจิรูปนิ้วโป้งให้ และเมื่อเธอไม่ได้ตอบกลับไปปรากฏว่าหนุ่มโป๊ปก็บล็อกไปแบบงงๆเลยทีเดียวนะครับผม และพอเข้าไปส่องก็พบว่า ไอ จี ที่ใช้ทักนั้นมีคนติดตามประมาณ สามจุดสาม ล้านเหมือนกับ ไอ จี จริงของโป๊ปธนวรรธน์นั่นเอง และแน่นอนครับคุณผู้ชมสิ่งที่ตามมาก็คือทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยทีเดียว คือคนที่โป๊ปทักไปหานั้นยังไม่บรรลุนิติภาวะนั่นเองนะครับผม ซึ่งก็มีทั้งคนที่บอกว่าโป๊ปอาจจะไม่รู้จริงๆว่าสาวคนนั้นอายุไม่ถึง ยี่สิบ ปีหรือเปล่า สมัยนี้ถ้าไม่ใส่พศ หรือโปรไฟล์อาจจะดูกันยากนั่นเองนะครับคุณผู้ชม แต่พอรู้ว่าน้องยังเด็กก็เลยรีบบล็อกหรือเปล่านั่นเอง ซึ่งก็มีทั้งคนที่บอกว่าโป๊ปอาจจะไม่รู้จริงๆ และอีกประเด็นหนึ่งนั่นเองนะครับผมที่บอกว่า พอรู้ว่าน้องยังเด็กก็เลยรีบบล็อก บางคนก็บอกว่าโป๊ปยังโสดการทักไปจีบไปหาคนอื่นก็ไม่แปลกแต่อย่างใด และที่ทักไปนั้นเป็นแค่อีโมจิรูปชูนิ้วโป้งเฉยๆนั่นเองนะครับคุณผู้ชม และในขณะที่บางส่วนก็มองว่าพฤติกรรมแบบนี้ของโป๊ปอาจจะเข้าขั้น ที่มันดูแย่และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่โป๊ปทักหาสาว มีเหตุการณ์แบบนี้หลายครั้งหลายต่อหลายครั้งเลยทีเดียวก็ว่าได้ที่เกิดขึ้นมาหลายๆปีนั่นเองนะครับ และตอนนี้โป๊ปก็ยังไม่ปรับปรุงตัว รวมไปถึงการบอกว่านี่คือพฤติกรรมของชายแท้ พฤติกรรมที่ผู้ชายภูมิใจในความเป็นชายจนเกินหน้าเกินตานั่นเอง อย่างเช่นการเหยียดเพศที่สาม เจ้าชู้ เหยียดผู้หญิง แซวผู้หญิง และมองไม่ออกว่าพฤติกรรมแบบนั้นมันผิดตรงไหนนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ ลามไปจนถึงการขุดการสัมภาษณ์เก่าๆที่โป๊ปได้บอกว่าไม่ใช่คนเจ้าชู้แต่เป็นคนมีเมตตานั่นเองนะครับผม ก็ทำเอาจนเกิดดราม่าร้อนขึ้นเลยทันทีนะครับสำหรับหนุ่มโป๊ปธนวรรธน์เอาเป็นว่าเรื่องนี้เขาจะออกมาชี้แจงหรือไม่เราก็ต้องรอฟังจากปากของเจ้าตัวเองนะครับคุณผู้ชม ซึ่งชาวเน็ตก็บอกว่ายังไม่เลิกนิสัยแบบนี้อีกเหรอ